ในปัจจุบันศาสนาฮินดูและพุทธในอินโดนีเซียก็เริ่มมีการฟื้นฟูมาบ้างแล้วครับ แต่ถ้าจะให้เจาะประเด็นที่เราเห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ในปัจจุบันศาสนาฮินดูมีการนับถือกันมากในเกาะบาหลี เพราะบาหลีเป็นเพียงสถานที่เดียวที่ผู้คนยังนับถือฮินดูอยู่ไม่ปรารถนาที่จะนับถือศาสนาอิสลามนับตั้งแต่การล่มสลายของพุทธศาสนา แต่ก็ไม่นับว่าเป็นฮินดูที่เต็มรูปแบบนักออกจะเป็นฮินดูปนพราหมณ์เสียมากกว่า มีการประกอบพิธีกรรมมีความเชื่อในการนับถือมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ การนับถือเทพเจ้านับถือวิญญาณบรรพบุรุษ มีการผสมกลมกลืนไปได้สนิทในวิถีของชาวบาหลี ทำให้เกาะบาหลีกลายเป็นสถานที่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปโดยปริยายครับ ถ้าคุณผู้ชมมาที่บาหลีนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็น เหมือนคล้ายๆกับเป็นศาสนสถานแต่ว่าจะอยู่ในบ้านคนหรือว่าตามร้านค้าต่างๆนะครับที่บาหลีเนี่ยมีประมาณหนึ่งล้านครัวเรือนนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงเทวสถานหรือวัดเนี่ยพูดกันง่ายๆนะครับก็จะมีประมาณสามล้านวัดด้วยกันทำไมถึงเป็นเช่นนั้นครับคุณผู้ชมก็เพราะว่าวัดประจำหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งหมู่บ้านนี่มีสามวัดแล้วนะครับสองวัดเนี่ยสำหรับบูชาเทพบูชาเทพเจ้าและอีกหนึ่งวัดเนี่ยสำหรับคนตายส่วนแต่ละบ้านเนี่ยที่อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นวัดของแต่ละบ้านนะครับก็จะมีขนาดถ้าพูดถึงเนี่ยก็เหมือนกับศาลพระภูมิบ้านเราแต่จะใหญ่กว่าแล้วก็เขาจะเรียกว่าเป็นวัดเลยนะครับวัดประจำของบ้านใครบ้านมันแต่ละบ้านแต่ว่าวันนี้เขาไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ว่าเราก็จะเห็นถึงเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อทางด้านของการนับถือแม้ว่าจะไม่ใช่พุทธก็ตามที่นี่จะเป็นฮินดูแต่ว่าก็ยังมีรากฐานมาแล้วก็แตกแขนงออกไปเป็นศาสนาต่างๆนะครับแต่ที่เราได้เห็นก็คือความเข้มแข็งครับแล้วก็ความคงอยู่ของศาสนาที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของจิตใจของผู้คนในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะนับถือศาสนาใดก็ตามอย่างเช่นที่บาหลีเป็นต้นครับ ปุระธนาลอดหมายถึงแลนซีในภาษาบาลี ข้างหลังนี้คือวิหารธนาลอดนะครับหรือถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าวัดธนาลอดนะครับเป็น วัดติดหาดหรือว่าติดทะเลของของบาหลีอีกแห่งหนึ่งที่ที่สำคัญที่เวลานักท่องเที่ยวมาจะต้องมาเที่ยวหรือแม้แต่คนบาหลีเองก็ต้องมาบูชาเทพเจ้าเพราะว่าเขาถือว่าวัดแห่งนี้เป็นการบูชาเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับสร้างขึ้นมาโดยดังฮายังนิราธาครับเป็นฤาษีนะสร้างมาโอ้ตำนานนี้น่าสนใจมากเห็นแสงพวยพุ่งเหมือนกับการสร้างวัดของบ้านเราเลยครับแล้วก็ได้มาร์กจุดเอาไว้ว่าจะต้องสร้างตรงนี้ก็จะเป็นวัดที่ดูแล้วเหมือนกับเป็น ตั้งอยู่บนเกาะจริงๆเป็นเป็นเหมือนโขดหินนะครับแต่เป็นโขดหินที่ขนาดพอพอย่อมพอสมควรที่จะสร้างเทวสถานได้นะครับแล้วก็กลายเป็นสถานที่ที่เวลา ชาวบาหลีเขามีพิธีกรรมเนี่ยก็จะต้องเดินเข้าไปแต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปตรงนั้นได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็คือหนึ่งในความน่าสนใจที่เราได้พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวท่องธรรมที่บาหลีแห่งนี้ครับ วัดพรหมนันท์หรือโลโรจงกรัง คุณผู้ชมข้างหลังนี่คือ พรามนันนะครับหรือว่าพรามนันเข้าเทวสถานก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมก็จะใส่ผ้านะครับเพื่อเป็นการให้ความเคารพสถานที่อย่างที่เช่นเรามาในเช้าวันนี้นะครับ มาดูความยิ่งใหญ่ของโลกครับเนื่องจากว่าพรามนันนั้นเพิ่งจะถูกค้นพบอีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เองนะครับ ความสง่าความน่าสนใจและก็ความน่าทึ่งน่ากลัวด้วยนะของปราสาทโลหะที่สร้างจากหินภูเขาไฟที่อยู่ด้านหลังนี่นะครับมีความเป็นมาที่น่าสนใจเพราะว่าหายไปนานมากนะครับจาก ดินแดนที่นี่เนื่องจากว่าถูกเรื่องของภูเขาไฟเข้ามาแต่ว่าเป็น การสร้างที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียค่อนข้างมากนะครับเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูความยิ่งใหญ่ของเทวสถานที่เกิดขึ้นที่จอกจาการ์ตาแห่งนี้เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ มีตำนานพื้นบ้านว่ากันไว้ครับว่า โลโกรังนั้นเป็นเจ้าหญิงแสนงามและมียักษ์มาขอแต่งงาน เจ้าหญิงไม่กล้าปฏิเสธแต่ทรงขอให้ยักษ์สร้างจันทิให้ได้หนึ่งพันหลังถึงจะแต่งงานด้วย ยักษ์จึงใช้เวทมนต์สร้างจันทิจนเกือบจะเสร็จสิ้น ส่วนเจ้าหญิงก็ใช้เวทมนต์ทำลายจันทิเหล่านั้นเพราะไม่ต้องการแต่งงานด้วย ทำให้ยักษ์โกรธจึงสาปเจ้าหญิงกลายเป็นหิน แล้วนำรูปมาทำประติมากรรมประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้ครับ และนอกจากนี้วัดพระมนันยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด อีกด้วยครับ ที่เห็นคนเยอะๆอยู่ข้างหลังมีทั้งคนมุงแล้วก็คนเดินเข้าไปนี่ก็คือบ่อน้ำอมฤตศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งอยู่ที่วัดเทมพัสลิงที่บาหลีนะครับและตรงนี้ก็คือทีตาเอ็มพูครับเป็นไปตามความเชื่อของกษัตริย์โบราณนะครับที่เขาจะมาชำระล้างบาปกันที่นี่แล้วก็จะเห็นว่าปัจจุบันก็จะมีผู้คนทั้งชาวบาหลีรวมไปถึงนักท่องเที่ยวแต่ก็จะเห็นคนไทยด้วยนะฮะที่อยากจะเข้าไปร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ที่เขาเชื่อกันว่าจะช่วยเป็นการชำระล้าง บาปรวมไปถึงการชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ด้วยนะครับซึ่งก็นี่ก็เป็นเสน่ห์ความงดงามแล้วก็ความน่าสนใจอีกอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาที่บาหลีวันนี้ครับ ที่ตะอัมปุนหรือว่าเทมพัสริงสร้างขึ้นในศตวรรษที่สิบสามครับเพื่อใช้ประกอบพิธีทางศาสนาในราชวงศ์กษัตริย์เท่านั้น บริเวณภายในมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีต้นน้ำมาจากภูเขาไฟ ชาวบาหลีในปัจจุบันก็ยังคงมีความเชื่อว่า เมื่อใครได้อาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อแห่งนี้จะสามารถรักษาโรคภัยและทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งได้ ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาแต่ช้านานและยังคงความเชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบันครับ ด้านหลังนี้คือทะเลสาบบราตันนะครับ ซึ่งวัดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือ วัดอุลันดานูบราตันครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะใช้ประกอบสำหรับพิธีที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของทางน้ำนะครับ โดยเป็นการบูชาเดวีดานูหรือว่าเทพเจ้าแห่งสายน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ จุดเด่นที่เป็นสัญลักษณ์ความสวยงามอีกอย่างก็คือที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ เป็น เหมือนกับลักษณะเหมือนเป็นเจดีย์แต่ว่าหลังคานั้นจะเป็นฟางนะครับ สิบเอ็ด ชั้นด้วยกัน และนี่คือหนึ่งในหกวัดสำคัญที่เวลาที่มาบาบาหลีจะต้องมากราบสักการะแล้วก็มาเยี่ยมชม นี่คือวัดอุลันดานูบราตันครับ
วัดอูลันดานูบราตันเป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งอยู่ที่เมืองเบดูกุล สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ครับ โดยกษัตริย์โบราณ ตั้งอยู่บริเวณริมทะเลสาบบราตันที่มีความสวยงามและมีมนต์ขลัง มีฉากหลังเป็นภูเขาที่สวยงาม ซึ่งภูเขาแห่งนี้สมัยก่อนเคยเป็นภูเขาไฟ วัตถุประสงค์ที่สร้างขึ้นก็คือเพื่อใช้ทำพิธีทางพุทธศาสนาและศาสนาฮินดู รวมทั้งอุทิศให้แก่เทวีดานุเทพแห่งสายน้ำแห่งนี้ บริเวณโดยรอบจะมีหมอกลอยอยู่ด้านหลังของวัด อากาศเย็นสบาย พื้นที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงจากน้ำทะเลพันกว่าเมตร และวัดแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นวัดที่สวยงามที่สุดของบาหลี ซึ่งมีรูปของวัดอุลันดรานูบราตัน จะปรากฏอยู่ในแบงค์ ห้าหมื่น รูเปียสของอินโดนีเซียครับ วัดเมงวีหรือวัดตามันอายุน
ตัวนี้คือบริเวณหน้าวัดเมงวีนะครับ สร้างขึ้นในสมัยกษัตริย์เมงวี เพื่อที่จะใช้เป็นวัดสำหรับประกอบพิธีสำหรับกษัตริย์ในสมัยนั้นนะครับ แต่ว่าดูจากงานสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเขมรเหมือนกันนะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบวัดอย่างด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีคูน้ำล้อมรอบครับ แล้วก็เข้าไปด้านในนะครับ ก็จะพบกับงานสถาปัตยกรรมที่สวยงามและเก่าแก่ ซึ่งจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันครับ
และวัดสุดท้ายที่เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวท่องธรรมที่อินโดนีเซียนั้นก็คือวัดเมนดุตครับ วัดเมนดุดดูจะเก่าแก่กว่ามหาเจดีย์บุโรพุทโธครับตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับมหาเจดีย์บุโรพุทโธซึ่งตั้งอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เป็นวัดในพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช แปดร้อยยี่สิบสี่ โดยกษัตริย์อินทราของราชวงศ์ไซเลน และยังมีข้อสันนิษฐานว่าวัดเมนดุดเป็นส่วนหนึ่งของบุโรพุทโธ สถาปัตยกรรมของวัดเมนดุดเป็นสี่เหลี่ยมและมีประตูทางเข้าเป็นขั้นบันได ระเบียงและหลังคาก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่สามองค์ คือพระสักยมุนีเป็นองค์ที่นั่งอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ โดยมืออยู่ที่ท่าหมุนพระธรรมจักร องค์ที่สองคือพระอวโลกิเตวรา เป็นสัญลักษณ์ของผู้ช่วยเหลือสัตว์มนุษย์สวมมงกุฎถือดอกบัวสีแดงวางลงบนฝ่ามือ และสุดท้ายคือพระศรีอริยเมตไตรพระผู้ช่วยให้รอดปลอดภัยนั่นเองครับ ในเรื่องของพุทธศาสนาที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันของอินโดนีเซียจะพบว่าการฟื้นฟูและการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างไม่เจริญก้าวหน้ามากนัก ที่เป็นกันอยู่ก็เป็นของผู้ประชาชนในกลุ่มน้อยในอินโดนีเซียมีวัดของพุทธศาสนาอยู่ด้วยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบวัดเท่านั้น ถึงแม้ว่าจะมีการฟื้นฟูพุทธศาสนาที่เพิ่งเริ่มกระทำกันมาเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา โดยการริเริ่มของพระสงฆ์ชาวลังกาและพระสงฆ์ชาวพื้นเมืองที่ได้รับการอุปสมบทจากประเทศพม่าและประเทศไทย จึงก่อให้เกิดการรวมตัวกันของพุทธศาสนิกชนในอินโดนีเซีย มีการก่อตั้งพุทธสมาคมที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ในเมืองจาการ์ตาและตามเมืองต่างๆ มีการรวมกลุ่มการประกอบพิธีทางพุทธศาสนาเช่น ประกอบพิธีในวันวิสาขบูชาที่พระวิหารบุโรพุทโธ อย่างไรก็ตามศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ยังถือว่าเป็นศาสนาของพวกชนกลุ่มน้อยอยู่เพราะมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ คนส่วนใหญ่จึงนับถือศาสนานั้นตามชนชั้นผู้ปกครอง ศาสนาฮินดูจะมีบทบาทในแถบชวาตะวันออกไปจนถึงเกาะบาหลี และศาสนาฮินดูยังมีการผสมกันกับศาสนาพราหมณ์ บวกกับวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีการนับถือวิญญาณรวมเข้าไปด้วยอย่างแนบสนิท ส่วนศาสนาพุทธก็มีการนับถือบ้างมีความเจริญอยู่แต่ก็น้อยมากถ้าเทียบกับกลุ่มของศาสนาอื่นๆ ภาพโดยรวมของศาสนาทั้งสองคือยังมีผู้นับถือไม่เยอะมาก ด้วยความที่ประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมหลายภาษาหลายเชื้อชาติทั้งยังแตกต่างทางด้านศาสนาอีกด้วย แต่นั่นก็ไม่ทำให้อินโดนีเซียแตกแยกหรือแบ่งแยกกันดังคำขวัญของประเทศที่ว่า เอกภาพท่ามกลางความหลากหลายครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ สาม ตอนต่อเนื่องของรายงานพิเศษตามรอยสังฆราชาณโบโรพุทโธอินโดนีเซียนะครับเราได้ไล่เรียงกันตั้งแต่สัปดาห์แรกเราพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ในประเทศอินโดนีเซียครับแล้วก็ไล่มาจนถึงยุคเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ยุคเสื่อมของพุทธศาสนาและมาในตอนนี้สัปดาห์สุดท้ายเรานำเสนอกันเรื่องของบทบาทของภิกษุไทยที่เข้าไปยังดินแดนอิเหนาหรือว่าอินโดนีเซียนะครับและมีส่วนช่วยเหลือเป็นอย่างมากที่จะทำให้พุทธศาสนากลับมาเจริญรุ่งเรืองในอินโดนีเซียอีกครั้งหนึ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าประธานสี่กันบ้างหรือเปล่าครับหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นหูหลายคนก็อาจจะรู้รู้ความหมายอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่ทราบเราจะพาคุณผู้ชมไปถอดรหัสธรรมคำว่าประธานสี่ครับโดยรายการธรรมาภิวัตน์ได้รับเมตตาจากพระมหาไพรวัลย์วรรณโนจากวัดสร้อยทองกรุงเทพมหานครครับท่านได้เมตตาจะมาถอดรหัสธรรมคำคำนี้ให้เราได้ทราบกันครับ
ฐานะก็คือความเพียรการทำความเพียร การทำความเพียร ความเพียรก็คือ ความเพียรในทางพุทธศาสนาเนี่ยคือการ การพยายามในการที่จะ ที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองคนเราจะจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้นได้ก็ต้องใช้ความเพียร มันจึงจึงมีเรื่องของ ของประธานสี่อย่างที่โยมถามนี่แหละมาขยายความเป็นภาษาไทยหนึ่งสังวรประธานคืออะไร สังวรประธานก็คือความเพียรในการพยายามระวัง ระวังอะไรระวังใจ ระวังใจไม่ให้ ไปคิดหรืออยากที่จะทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอันนี้เรียกว่าสังวรประธาน คือความเพียรที่เกิดจากการพยายามสำรวมระวัง อันนี้เรียกว่าสังวรประธานนี่สำคัญที่สุดเลยข้อที่สองคือปหานะ ปหานประธาน ปหานประธานคือการทำความเพียรในการละ ละสิ่งที่มันเคยเคยผิดพลาดหรือเคยทำไม่ดีมาแล้วอ่ะ ก็ต้องใช้ความเพียรอีก จะละสิ่งพวกนี้ได้นี่ต้องใช้ความเพียรเหมือนกัน มันอาจจะมีมากกว่าสติก็ได้อาจจะมีขันติด้วยก็ได้ ความอดทนอดกลั้น ข้อที่สามคือภาวนาประธาน ภาวนา ภาวนาประธานคืออะไรภาวนาประธานก็คือความเพียรในการ ทำความดีให้มันเกิดขึ้น หลังจากที่เราสำรวมปิดกั้นสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้มันเกิดกับตัวเราแล้วละสิ่งที่มันไม่ดีที่มันเคยมีอยู่แล้ว ทีนี้ ทั้งด้านของจิตใจและร่างกายของเรามันก็จะพร้อมมันว่างแล้วนี่มันว่างจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันก็มีที่พร้อมที่จะที่จะรองรับสิ่งที่ดีๆฉะนั้นมันจึงต้องมีภาวนาประทานขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง ในการที่จะทำความดีให้มันเกิดขึ้น ข้อสุดท้ายคืออนุอนุรักขณประทานอนุรักขณประทานคืออะไร คือการตามรักษาคุณงามความดีที่เราทำเนี่ยให้มันคงอยู่ไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็ไม่ให้มันหดหายไปจนหมด
ผมว่าข้อนี้สำคัญครับอาจารย์
ข้อนี้ยากใช่ใช่ที่จริงแต่มามองว่ามันก็ยากทุกข้อนะ ยากทุกข้อตั้งแต่ข้อแรกก็ยากแล้ว ไอ้ที่จะไอ้ระวังเนี่ยคนมันไม่ค่อยระวังคือทำไปแล้วแล้วมาคิดได้ทีหลัง ไอ้ความดีที่ว่าเนี่ยอย่าไปมองแบบผิวเผินนะอย่าไปมองว่าการเอ่อเอ่อ ปลีกวิเวกหรือหาโอกาสมาเข้าวัดมาทำบุญมาอะไรพวกนี้นั่นคือการทำความดีไม่ใช่นะความดีมันต้องอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของเรามันใช้ได้กับทุกเรื่อง เราทำงานน่ะมันก็เป็นการสร้างความดีอย่างหนึ่งของเราเราทำงานเราตั้งใจทำงานเราไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงานอันนี้คือความดีไหม นี่แหละคือความดีในวิถีชีวิตประจำวันไม่ใช่ความดีแบบแบบแยกไปจากวิถีชีวิตประจำวันคือความดีต้องมาอยู่แค่ในวัดเข้าวัดนั่นคือทำความดีอยู่ชีวิตปกติทำงานนั้นไม่มีความดีเลยไม่ใช่อยู่ ความดีมีอยู่ทุกที่เลยอยู่บ้านก็เป็นความดีอยู่ที่ทำงานก็เป็นความดีอยู่ที่ไหนก็เป็นความดี ไอ้เรื่องของภาวนาประทานก็ดี สังวรประทานก็ดี ซึ่งเรื่องพวกนี้มันก็คือการรักษาใจทั้งนั้นแหละ ความเพียรนี่มันต้องใช้ใจ มันใช้อย่างอื่นไม่ได้นะ มันต้องใช้ใจคือมันต้องมีใจที่เข้มแข็งพอสมควรที่มันจะสามารถ ทำความเพียรได้
คุณผู้ชมได้ทราบความหมายของคำว่าประธานสี่หรือว่าความเพียรทั้งสี่อย่างกันไปแล้วนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสังวรประธานก็คือเรื่องของความเพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดานสองก็คือประธานปหานประธานนะครับก็คือเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วสามก็คือภาวนาประธานครับคือเพียรให้เกิดกุศลขึ้นในสันดานและข้อสุดท้ายคืออนุรักขณานประธานก็คือเพียรรักษากุศลที่เกิดแล้วมิให้มันเสื่อมนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของประธานสี่ที่เราได้ถอดรหัสธรรมให้คุณผู้ชมได้ทราบในสัปดาห์นี้หากคุณผู้ชมยังมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำติชมคุณผู้ชมคลิกเข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแล ธรรมาภิวัตน์หรือว่า search ในช่องค้นหาก็ได้ครับก็จะเจอ Facebook ของโครงการธรรมาภิวัตน์และรายการธรรมาภิวัตน์นะครับหรือแม้แต่การติดตามรับชมรายการย้อนหลังครับคุณผู้ชมคลิกเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ธรรมาภิวัตน์ก็จะเจอเรื่องราวต่างๆที่เราเคยนำเสนอไปในรายการธรรมาภิวัตน์นะครับและทั้งหมดนี้คือรายการธรรมาภิวัตน์ในสัปดาห์นี้ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ